เยนี้นะคะทางกกระิงเทิญท่านทีระยูปุ่มนท่านผู้ในการสำนักก้องการและบทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครได้กล่าวรายงานถึงการจัดการแข่งขันพักกรดับเพิและทูไทยกระเค่ะผู้่นกรเทมกรในนามของคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันพัะดับเิ่และทูภัยคณะผู้บรหารสานัก้องการบรภัยรวถึงอบัป้องกัภัยฝ่ายพลเรือน ตลอดจนมูลน <Ps> ี謝謝่ภาคส่วนเอกชนที่เกี่ยวข้องรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณพระบุรีกังเทียมังลรที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยสำนักป้องการป้ะงกันภัยประจำปี2565ในวันนี้การจัดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยสำนักป้องการรับกรป้อภัยประจำปี2565มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ดับเพลิงและกู้ภัยได้มีโอกาสแสดงศักยภาพ ในการเบิกงานและการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้เป็นที่ประจักษ์ตลอดจนได้สบควนเทคนิควิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ด้านจับเพลิงและกู่ภัยมาฝึกปฏิบัติในรูปแบบการแข่งขันเพื่อให้เกิดการพัฒนาสมรรถภาพด้านร่างกายและจ,จิตใจของนักกับเพลิงและกู่ภัยเกิดความสามัคคีในหมู่คณะผู้ร่วมกิจกรรมภารกิจป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและเสมือนการจำลองสถานการณ์ภาคสนาม หน้าที่เกิดภัยเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยปัจจุบันที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นการแข่งขันทักษะดับเพลิงและคู่ภัยครั้งนี้กําหนดจัดการแข่งขันไว้แปดประเภทดังนี้1การแข่งขันดับเพลิงแกง 2. การแข่งขันแผนประจนเพลิง 3. การแข่งขันทีมที่สูง 4. การแข่งขันทีมเคมี5การแข่งขันทีมคู่ภัยทางถนน6การแข่งขันทีมค้นหา 7การแข่งขันทีมประจญเพลิง8การแข่งขันทักษะการใช้บอไซค์ดับเพลิงและถังลับเพลิงแบบสัพายหลังทั้งนี้มี3ประเภทการแข่งขันได้เชิญพี่น้องอภพรรและมูลนิธิกู้ภัยล่มไส่ร่วมแข่งขันกระชับมิตรประสานสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสารณภัยในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญท่าน กล่าวให้รูว่าแก่ผู้เข้าแข่งขันตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ไฟประจำปี2565ขอากาบปเปยนเชิญครับครับระคุณครับกลับเรียนท่านวิชาบีชัยนันทันดกรุงเทพหานคกรท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้ร่วมการแข่งขันทุกท่านนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในที่เปิดการแข่งขันดับเพลิงและกู้ไฟประจำปี2565ในวันนี้นะครับจริงแล้ว ภารก,กิจดับเพลิงและกู้ภัยถ้าเป็นภารก,กิจหลักของกรุงเทพมหานครที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งมีจํานวนรวมประชาการแสงเนี่ยมากกว่า8ล้านคนผกว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายผมเองครับว่ารับตาแหน่งได้เกือบเกือบสามเดือนเนี่ยเจอไปหลายรายการแล้วครับแล้วก็ได้เห็นถึงความเข้มแข็งของพวกเรานะว,ว่าปัจจัยที่ท้าทายจะมีอยู่3ารูปแบบน,นะว,ว่าปัจจัยแรกคือว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะนั่นเองแล้วไอ ไอ้ความเสี่ยงหรือว่าแม้กระทั่งตัวเชื้อเพลิงต่างๆที่เกิดขึ้นรูปแบบ,แบ,บแการเกิดไฟไหม้มันก็เปลี่ยนไปนั้นเราต้องมีความกระตือรือร้นความขยนันเพียรในการหาข้อมูลเชื้อเพลิงแบบใหม่ๆรูปแบบการเกิดเพลิงไหม้แบบใหม่ๆอันที่สองคว่าท้าทายต่อมาคือเทคโนโลยีในการดับเพลิงที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่ช่วยให้ระดับเพลิงนี่ดีขึ้นะนะครับอันี้เราต้องเรียนรู้ต้องหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยกรมอมเองก็มีหน้าที่ทต้องคอยห,หาอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็สามารถตอบรับต่อ โจทย์ที่ท้าทายทยี่ได้วิธีการที่สำคัญมากที่สุดเลยคือการทำงานเป็นหมู่คณะเราเห็นได้ว่าหลายๆครั้งที่เกิดเหตุเพิ่มให้ามสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าแต่ละหน่วยประสานงานกันได้ดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการแข่งขันในวันนี้เราอย่นที่ว่าเป็นกาๆๆรแข่งขันผมคิดว่ามาเจอการพบปะร่วมมือดูเทคนิคของแต่ละทีมทหารจุดที่ว่าเราจะร่วมมือเป็นอย่างไรเพราะเวลาชีวิตจริงแล้วไม่มีทีมทุกคนคือทีมเดียวกัน ทีตั้งไปร่วมใจร่วมกันะครับก็ขอบคุณทายาทครับคอพังอ๋อได้แล้วครับขอโทษที่เราทให้แน่นอนนะึงต้องเตรียมรับมือก็ก็สุดท้ายผมคิดว่าก็ขอบคุณนะครับทางอบตแล้วก็ทางมูที่น้องใสที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ปีหน้าผมว่าจะมีมูที่มาร่วมให้ครบถ้วนเลยแล้วก็ก็ขอให้ การแข่งขันในวันนี้สําเร็จรุ่งร่วงตามความจมบปรค์ทุะการแล้วขอให้พวกเราปลอดภัยนะครับแล้วอ็ให้เกิดความสามัคคีกันรักให้ความรอดกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชานชนจาวกรุงเทพครับขอบพระคุณครับเอ,เ,อเอานะฮะนี่คือพิธีเปิดการแข่งขันนักแต่เพลงฮะซึ่งมีแปดหมวดหมู่ในการแข่งขันและเดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์สักเล็กน้อยนะฮะอ่ะะนี่คือ พี่นักดตะเพิงที่น่านะนะรักทุกคนคนระับ จ้าสลิดต่อไปครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบริเวณด้านหน้าครับเพื่อปรับทงสัญลักษณ์เปิดการแข่งขันทักษะการดับเพลิงและกู้ภัยประจำปี2565อย่างเป็นทางการครับขอกรับเรียนเชิญครับ เพลงนี้นะคุณผู้ชมได้ยินเส,สียงท่านสันติรุ่นเหรด้วยฮะ การแข่งขันใน่านนี้นะครับ บรรยากาศแทว่าทีม <apenas> นักดับเพลิงของเราก็มีกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งก็องฝึกฝนอย่างเสมอเพื่อที่จะพร้อมรับมือกับเหตุอัคคีภพต่างๆอัคคีภัยต่างๆคุณผู้ชมาร่วมกันเรียนเชิญท่านผู้มีการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านรองผู้มีการสำนักนะคะในวันนี้อาจจะแข่งกันครับแต่ในเวลาจริงทุกคนคือทีมเดียวกันและต้องร่วมกันร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนครับให้พี่ของเราเนี่ยได้ฝึกฝนทักษะความชำนาญนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ดั่ว นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กิจกเทอุตารของเราปลอดภัยดีด้วยนะคะตามนโยบายของท่านผู้ว่าของเราด้วยค่ะซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันทั้งสิ้น8ประเภทด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนะครับสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันในเรื่องของัยต่างๆวันนี้พี่ๆจะได้ฝึกทักษะจากการแข่งขันนี้ด้วยครับค่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะนอกจากการฝึกทักษะการแข่งขันก็คือความปลอดภัยสูงสุดของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพค่ะครับบ ในแบบนี้ต่อไปนี้นะครับเราจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับการ่งขันประเภทแรกนะคะอการแข่างขันในการแข่งขันที่หมายความและทั้งหมดการแข่งขันประเภทแรกนะคะซึ่งการแข่งขันประเภทแรกนี้เราบอกว่าปีนี้พิเศษค่ะเพราะว่ามีพี่ๆนะคะนอกจากพี่ๆจากสำนักต้องกันและบรรเทาสาระใครยังมีพี่ๆจากอาสาสมัครต้องกันไทยฝ่ายพลเรือนและพี่ๆมูลนิธิคู่ไทยร่วมใจที่จะร่วมการแข่งขันด้วยนะคะนั่นก็คือการแข่งขัน นักเพลิงแต่งนะครับนั่นคือการแข่งขันแรกของวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันแรกนะการแข่งขันนี้นะคะเรไม่ว่าเป็นการเราอาจจะดูได้ไม่ครบนะครับแต่เราก็ดูพอประมาณการอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่คงเตยครับหรือว่าเป็นสเปอ์พับะเปร์ของของเทพสถานีอยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงถุนิศรัยที่สองอ่ะอ๋อถูกต้องไหมเอาดูโชว์ไม่เหมนะ ต้องบังหมดครับวันนี้มีพี่น้อง,งนคนของชน,นจากหลายสำนักเลยนะจะได้มาเห็นการทําง,งานแล้วก็ทักษะต่างๆของพี่ๆจากสพ,พ,พด้วยในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจากการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่าปีนี้พิเศษจริงๆนะคะในการแข่งขันกีฬาเครื่องสัมพันธ์นะคะของพี่น้องกู้ภัยนะคะนอกจากพี่ๆี่จะเป็นนักเตะฟุตบอลแล้วเรานะคะยังมีพี่ๆจากมูลนิธิกู้ไทยร่วมใส่และพี่ๆออปพรุ่นนีวเราแวะไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับคุณผู้ชมมากค่ะ สหรับการแข่งขันประเภทที่1่ค่ะคุณก๊อฟขาเป็นการแข่งขันดับเพลิงแกล่งนะคะเป็นการแข่งขันดับเพลิงแกลงนะคะที่สาคัญนะคะต้องขอกระซิบนิดหนึ่งว่าพี่ๆที่เข้าร่วมการแข่งขันจากสกพเนี่ยนะคะผู้ข่งขันเราอายุถึง52ปีเลยห้าสดับเพลิงแกลงอายุห้าปีเลยนะครับคุณผู้ชมสถานีดับเพลิงบึงิรค่ะ พี่เขาชนะเลยขึ้นมานี่เราจะเห็นถึงประสิทธิภาพของสอปปเราเลยนะครับว่าอายุไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคของการทํางานเราเลยครับคุณต้อขาต้องบอกว่าพี่พี่นักผจญเพลิงของเรานะคะแข็งแรจริงจริงอย่างที่พี่เขาพูดนะฮะอายุเป็นเพียงตัวแรกฮะอยู่ที่ใจไม่เป็นรองอะไรจริงๆค่ะครับท่านเลขาพี่มุกบอกว่า52ไม่เยอะนะผมก็52เหมือนกันนะถือว่ายังนุ่มๆอยู่กำลังได้ได้ที่เลยนะครับค่ะ ประเภทแรกนะคะวัตถุประสงค์ของการแข่งขันดับเพลิงแกร่งก็คือเกิดทักษะนานเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานได้เอาละฮะพื้นที่ปลูกเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราพร้อมที่จะดูการแข่งขันแล้วหรือยังฮะคุณผู้ชมฮะการแขข่งันนะคะก็จะมีชุดดับเพลิงในอัตราจำนวนหนึ่งทีมสวัสดีครับอาจารย์ครับของสนามกุ้ง ว่าอุปกรณ์เครื่องท้่อช้เราเ่ยดับเพลิงดับเพลิงแกร่งนจาแี่ยังมีหัวฉีดเราใช้้ก็สายส่งน้ำาีางานิ้วหนึเส้นด้วยนะคะขั้นตอนการเตรีันนะครับ้ติ่อก็จะยืนที่จุดปล่อยตัวใส่ชุดเรา้าเสื้อผ้าหรือว่าที่กรองจอนวิ่งไปจุดที่1นึงสวมรองเท้าแตรารค่งสวมไปที่จุดที่2ค่ะสวมเสื้อพูดหมวก จุดที่3าุดที่ 4a หรือว่าอุปกรณ์เพื่อนช่วยหายใจหมวกถุงมือพร้อมหลดอากาศจากนั้นนะคะไปจุดที่้นำหัวฉีดไปจ่อเข้ากับสายดักเพลิงแล้ววิ่งเข้าสู่เส้นสายหยุดเวลาค่ะสำหรับเกมการตัดสินของการแข่งขันนี้ก็คือใครทาเวลาได้ดีที่สุดและที่สุดจะเป็นผู้ชนะครับต้องบอกว่าวันดี้นะคะพี่จากสปพของเราได้รับพลังจากท่าน้ว่าแข็งแกร่งแข็งแกร่งและแข็งแกร่งค่ะเพืาอความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชเนายความเป็นที่หน้ค่ะ เอาล้คร uh mm? ับคุณผู้ชมฮะและการแข่งขันก็ไ้ที่จะเริ่มขึ้นแล้วพี่ครับเข้ามาข้างในครับพี่ไปเอะมอเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับฮะฝังรุ่นเหรอคุณผู้ชมดีั แข่งอะไรกรบเพิงแข่งครับเราต้องไปแต่งตัวก่อนเนอะเดี๋ยวไป่โอ้ร้อนนะเนี่ยจันครับได้ข่าวว่าตรงนี้มีคนอายุ51ด้วยอะไรคข่าวจะมีไหนวาอะไรฮะเขาเขาประกาศบอกก็ความแกร่งไม่เกี่ยวที่อายุนะคุณผู้ชมอยู่ที่จิตใจนะครับซ้อมฝึกซ้อมและจิตใจร้อเลยนี่เอา เพราปัญหาคือมันเรื่งร้อนนะอ๋อนี่คือเริ่มการแข่งขันแล้วนะก็เป็นการแข่งตัวแล้วก็จับเวลาไเปยแล้วก็จะวิ่งกลับมาาง่าซ้าครับวิ่งกลับมนหนีหน่วยกูชีอยู่เนี่ยมีครับีต้องระวังนะ โอ้เรียกว่าการแบบเรี้ยงแบบนี้ในเพลิงนั้นร้อนกว่านี้แน่นอนครับก็ถือเป็นการฝึกซ้อมที่เห็นภาพคร to ับขณนี <provide systems> <Broadway> ้กำลังใส่เครื่องายในี้กำลังใส่เครื่องช่วยหายใจครับอารอวรัลอ้วครับาวอับรอาครับวยอับอาล เอาละคนแรกมาแล้วครับคนแรกมาแล้วงานของเราเราดูดางขวาสุดครับบวานของอาจารย์มาแล้วมาแล้ว อันนี้ค <PAUL bunker ring> ือชายอายุ5 1ปีครับ5ีไม่ย่เก็บป้ายไนป้านั้นได้มาแล้วนี่คือคนที่สองนะคะัตอ่ไม่ไแข่งแนเลน นะน่าต้องระวังเยอากาดไม่เข้าตาเดียวเขานกรอกัหลังางนี้ก็นั่งพักกันสักครู่เดียวฮนะโอ,อ,อ,ะอนะ้โห เราเรียกว่าโหแกใส่ชุดก็ดูเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมการส่ชดย้องใส่ให้ถูกต้องเองนะกุดไอย่างถูกวิธีนะคะวันนี้เป็นการเชื่อมสัมพัธ์พี่น้องผู้ไทระหว่างสปปในการอาสาสัครองกันไทใส่กเดินและนีไทร่ใส่ค่ะเหนอง่พดไครั จทางวยทั้งหมดที่ท่านทุกนมาจับ้านผมจะองขรังวัดตกนอไมครำเ็่ะเร่ง่ไปไม่้ไปไม่เป็นไร ปเด็นว่าการแข่งขันกีฬาของเราในวันนี้เป็นการแข่งขันเชื่อมสัมพันธ์ที่น้องผูกไทยนะคะเพราะฉะนั้นการแบ่งช่วงอายุวิทยาลันเรื่องของการแข่งขันเน้นในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ของพี่น้องประชาชนค่ะ เป็นการฝึกภากในารที่จะเตียมเคร่งไม้เครื่อุปกรณ์ให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยเพราะว่าอุปกรณ์นี่แหละสำคัญที่สุดที่จะช่วยชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วก็ชีวิตของพี่ๆสำนักงานการรับรองสำนักไายด้วยนะครับมาแค่สุอย่างเรควคิใหให้ตเร่อี้เสรานะครับทีเสริมาร่องการสาราสนะครับต่อไปครับเป็นการแข่นสัง เราเรียกความสูงนะครับความสูงที่สูงนะครับอะไรอีกหนึ่งกิจกรรมครับสวัสดีครับเปลี่ยนนึงอันไหนที่สูงอลไะครับคุณผู้ชมัไหนเนี่ยครับถ้านานาน่งพัสา้งยางสิกนสองัน ông hàng nha Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn าานนลูกชาย้า่เหรอโมตัวสูงนี่ยใช่โอ้แค่ควันก็ปล่อยมลพิษแล้วอืเรียบร้ยอยอันนี้เป็นรถโครงการแล้ว้ไ็ไัี อั้ันเครื่ออะไรเ่มันจะจอ้เคื่องถามนนีโจย์คืออะไรขายพวกนี้เวลาไทยเวลาตลาดข้อไม่รู้หรเครื่องหักประมาณสองเนี่ยแล้วกันสูงแล้วก็ชีิตบอออยเนี่ยบ่อต ก็คืออะไรอันนี้น้องจะจะเร่งออกการใช้เครื่องอลัาคในเครื่องอะไรนั่แหละครับที่จใช้น้ำไปโนโดยพ่อคนัวต้องเป็นทีมสามคนช่วยแล้วทอะไรทำอะไรก็คือว่ามันเป็นพื้นฐานเวลาเกิดเหตุต่ไม่อัดไฟใช่ไหมดับครับ อะไรอะไรอ่ะอ๋ออันนี้อันนี้ไม่ไม่ดับทัพคีที่เป็นการที่นะเจอนะจะเจอจะมีลูกลูกคอยลูกคอยเสียเท่าข้าวในซองครับรใช่นั้นครับครับเป็นพื้นฐานหนึ่งในการดับประกอบเครื่องต่อครับประกอบพั้นไจ้สายสองนิ้วตอสองนิ้วสองนิ้วพูดยุ่นีาครับประกอบกันมีข้อต่อตัวต่อกันเลยนะไม่มีความชำนาญ มันร้อน an, เนี่ยต้องแบ่งอุปกรณ์หรือหายใจด้วยมันก็ ll, ไม่ได้ง <speaking net> <esté mundo S 1> ่ายนะแล้วชื <Skills basement> ่อจริงหนักกว่านี้อีกมันต้องความร้อนจับเลยมันมีใจก็ต้องเข้มแข็งต้องฟิตนอ่ะก็ต้องซ้อมมันเหมือนไวไฟแบตสายดูก็ขึ้นตึกมีลูกอีกน้ำก็ลิฟต์กันไม่ได้ครับเมีปัญหาข้อเสนอไหมเครื่องมีปัญหาอ่าไอ้ฐานดูว่าขออนุญาตไป็นครับผู้พิจาครับ คลครับครับครับเอาละคุณผู้ชมฮะย้ายฐานกันฮะเรื่องมีปัญหาเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปดูดิ่งกันดีกว่าดิ่งตัวนะฮะเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากตึกก็ขณะนี้เราอยู่กันที่การแข่งข,ขันนักประชนเพลินนะฮะ มี8หมวดหมู่ในการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมที่สูง์ในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุบนอาคารสูงนะคะในเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยการช่วยเหลือผู้ที่ประสบสาารภัยแม้บนอาคารที่มีความพร้อมรวดเร็วถูกต้องที่สําคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยและก็บซึ่งจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด6คนด้วยกันค่ะ ก็เหมาะสมกับสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครนะครับเรามีอาคารสูงมากมายเลยเพราะนั้นการช่วยเหลือผู้ภายจากที่สูงก็จะเป็นหนึ่งที่จะช่วยชีวิตของพี่น้องประชาชนในกร,ร,ร,รุงเทพมหานครได้ครับวิธีอะไรนี่กรุงเทพครับดับเพลิงกรุงเทพมหานครอันนี้คือใคร ขั้นตอนแรกเลยนะผู้เล่นจะต้องถึงจุดกำหนดนะคะหลัจงจากนั้นนะะ้องสองคนต้องใส่เชือกขึ้นไปกําหนดนะคะด้วยเชือกครูสิค่ะหลังจากนั้นตงดึงวงล้อไปยังจุดที่กําหนดนะคะขั้นตอนที่สุดผามต้องมีเชือกที่กรรมการติดแล้วก็ส่งผู้ป่วยลงมาจากด้านบนนะคะใช่ล้วครับซึ่งเกณการตัดสินก็เช่นเดียวกันครับผู้ที่ทําเวลาทีมที่ทําเวลาได้ดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะรวมถึงการแต่งกายของอุปกรณ์ครบถ้วนด้วยครับ วันนี้ต้องเรียนพี่น้องสืง่อมวลชนทุกทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะว่าน,นี่คือการแเรียกได้ว่าเป็นการฝึกฝนทักษะความเชี่ยวชาญนะคะของพี่ๆจากสำนักตงกันและบรรพภัยในการเข้าระงับเหตุต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์สาธารณภัย,ยต่างๆด้วยค่ะใช่แล้วครับเรียกว่าเป็นการเสริมเสริมเี่ยวเล็บเสริมทักษะให้กับพี่น้องสปภพพรวมถึงอศาสาสมัครจากอปพรน,นะครับแล้วก็ศูนย์มูลนิธิต่างๆด้วย ใช่ค่ะซึ่งปีนี้นะคะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่าเป็นปีแรกที่นอกจากพี่ๆผู้เข้าแข่งขันจะเป็นพี่ๆนักประจนเพลิงของสปปแล้วยังมีพี่ๆจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของมหานครและพี่ๆจากองๆต้องเตรียเครื่องมือพร้อมก่อนจริงจัดจัดสคัญที่ื่นไยค่ะครับเรียกว่าการทํางานก็ทางานร่วมกันอยู่ที่เขตสำคัญใกล้ชิดอยู่แล้ววันนี้ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์กันในการฝึกทักษะการแข่งขันด้วยนะครับ เยาวายิง่งปกเท่าไหรยิ่งอบรมเท่าไรยิงย่งปลุกแข่งขันเท่าไรยิงย่งเชี่ยวชาญเท่านับนก็จะส่งผลดีนะครับกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับตอนนี้ผู้แข่งขันนะคะกำลังไต่เชือกขึ้นไปยังจุดที่กําหนดนะคะต้องบอกทุกขั้นตอนนะคะโดย,ยมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยความรวดเร็วถูกต้องด้วยความปลอดภัยสูงสุดทั้งตัวผู้ปฏิบัติตงานรวมถึงด้านบนที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยด้วยค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสําหรับการที่จะปีนไตึ้นไปที่สูงวันนี้เรื่องขุปกรณ์ที่ครบถ้วนถูกต้องเป็นสิ่งสําคัญที่จะช่วยเซนชีวิตของเจ้าหน้าที่และนะครับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอย้อนไปที่ตัวไปเล่นกันร่วมทีมครับคือสําหรับท่านที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นทีมของสแลงโปงและเร็กซ์ทรัยทีมชุดนี้ยังไม่ผ่านการอบรมตะเพงนะครับ ที่รับเข้ามาใหม่ยัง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 ไม่ได้รับชมนะครับในเรื่องที่ได้เทให้นะครับในเรื่องของการแข<ห>ในที่สูงซึ่งอีกไม่นานนะครับทีมกลุ่มนี้จะต้องจะต้องขอเข้าไปาาอรบรมเรียนรู้เรื่องของการเป็นนักเบสในใะเจ้าพิลาอหกเบียร์นะครับ,รบทีมทุดนี้ยังไม่ได้รับอบรมนะครับแต่รุ่นพี่สามารถเทนทั้งน้องได้เรียนรู้ แล้วก็เอามาร่วมสาธิตในวันนี้นะครับอืมนียกใช่คือใช้การแข่งขันในวันนี้เนี่ยเป็นการเสริมทักษะนะครับเพิ่มทักษะให้กับน้องๆนน้องใหม่นะผู้ชมเข้ามาเป็นดับเพลิงนะครับกู้ภัยเป็นดับเพลิงด้วยนะครับเวลาอยู่สถานที่จริงในปรู้ทศไทยได้จริงๆก็จะได้มีประสบการณ์จากการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับมาทีมแรกทีมแรกครับขออนย้อนข้อประวัติครับท่านทีแรกทีแรกทีแรกท่านมีภารกิจต้องต้อง คราสำหรับการแข่งขันแรกนะครับการแข่งขันดับเพลิงแฝงนะครับเราได้ผู้ชนะแล้วนะครับเราจะเริ่มจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับคุณอุดมพาพันนะครับคนอุดมพาพันอาสาสมัครนะครับในระหว่างนี้เขาแจกรางวัลเราก็มาดูกันทำเวลาได้สี่นาทีเป๊ะเลยนะครับสี่จุดศูนย์ศูนย์นะครับจะได้รับช่วยรางวัลพร้อมใบประกาศยิคุณครับ ฐานกีฬาเชื่อมสมคัธญที่น้องพิ่งมาครับของครับรองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับคุณโยมผู่ไพโรครากสปพของเรานะครับโครงการลำดับสาราไทยนะครับทาเวลาได้2.20นาทีครับ2ปพของเราค่ะและรางวัลชนะเลิศนะครับคุณรุ่งเรืองจันทร์พัฒมนัสนะครับจากอปรเกตบางรักนะครับทำเวลาได้2.13นาทีนะครับเร็วที่สุดเลยครับ เมืองแงนะคะเชื่อมสัมพันธ์ที่น้องกู้ภัยนะคะอานะครับผ่านผ่านผานผ่านชุดที่่เกี่ยอชุดเท่กับเาี่ับไฟเอาอะไรครับพี่ได้ลืมพระช่วงนี้ก็มีเหตุอาี เกิดขึ้นฮะก็อย่าลืมส่งกําลังใจให้นักเตะเลิงทุกท่านนะครับก็ขอบคุณกําลังใจที่ส่งให้หน่วยงานที่ร่วมกันช่วยเหลือขอบคุณทุกท่านฮะเอาละคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวถึงเวลาของการจะต้องจากกันในช่วงเช้าแล้วครับคุณผู้ชมแลวเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ติดภารกิจต่อไปนะครับวันนี้ก็มาพอของปากพอให้รู้ว่ากรุงเทพ มีการฝึกซ้อมนักดับเพลิงอยู่เสมอมีการแข่งขันเพื่อกระตุ้นนะครับให้ฝึกซ้อมตอนเองนะฮะไม่ว่าวันนี้จะเป็นการแข่งขันกับใครแต่ว่าในหน้างานทุกคนคือทีมเดียวกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ